สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปายทั้งพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาวแล้วก็พี่น้องอยู่ต่างประเทศนะคะ มื้อนี้คำม่วนจะพาพี่น้องมาเบิ่งตลาดคลองถมวันอาทิตย์นะคะ ที่มีการซื้อขายแบบคึกคัก แม้กระทั่งแมงทอดก็ได้มีบัตรคิวในการต่อคิวซื้อ โอ้ยอัศจรรย์แท้เด้อ สุดยอดนะคะ เบิ่งคุณยายเล่าซื้อแน่ น่ะมีบัตรคิวเด้คันค้ำกว่านี้จักหน่อยนั่นไม่ได้มองยืนนะคะ ขนาดซ้ำนี้ก็ยังโอ้ยพุ่นนะ อะโก้ยไม่ได้มองอยู่ เบิ่งแน่
มีเสียงเพลง
อันนี้คือกำลังเริ่มทอดแล้วนะคะ บริเวณข้างหลัง จะมีทีมงานทอดอยู่ทางหลัง
ร้านนี้ขายดีที่สุดเลยนะคะ ในตลาด
มองไปทางหลังร้านขายแมงก็เป็นรางรถไฟนะคะ รางรถไฟ รางรถไฟอันนี้จะเชื่อมต่อไปฝั่งสปป.ลาวนะคะ จะสามารถขึ้น ที่สถานีรถไฟหนองคายแล้วก็เลื่อยไปที่สปป.ลาวได้เลยนะคะ ร้านทอดแมงร้านนี้จะได้หลายกว่าหมู่นะคะ เท่าที่ซื้อมา อ่าเราตักเสื้อตักเสื้อคือ เราไม่ได้แพงนะคะ ได้หลายห้าสิบบาทนะคะ ได้สี่อย่างนะคะ สี่จาน ตั๊กแตนสามจานห้าสิบค่ะ แมงมะแรง สี่จานห้าสิบ โอ้ยเพื่อกับฟ้ามาซื้อแล้วฟังบุญเขามัก มาซื้อร้านยายนะคะ เพราะว่ายายเฮือหลาย ทางหลังกับเบิ้งเด้อวิวการทอดทางหลังนะคะต้องมองทะลุไปทางหลังหมดเด้อ สุดยอด ทอดแบบบิไดอยู่ซื่อๆเลย ทอดมีได้เศร้ามีได้ยา และคุณยายก็อัธยาศัยดีพร้อมนะคะ ต่อไปเราก็จะพาไปเบิ่งของหลายๆอย่างนะคะ ว่าในตลาดนี้จะมีขายพิเลแน่นะคะ มีลอตเตอรี่เนาะ แล้วก็จะมีทุกอย่างนะคะ มาล่า ทุกอย่างนะคะ คนนี่แน่นจนย่างยากนะคะ ย่างลำบากมากเพราะว่า ตอนนี้ขนาดยังเงียนอยู่นะ ไปตอนยังเงียนก็เลย ว่าเพื่อความสะดวกในการเดินนะคะ
ลูก
มีทุกอย่างค่ะ
เชียงราย มีเชียงราย มีเกาหลี
มะทุเรียนก็มีเด้อค่ะ พี่น้องฝั่งลาวเพิ่นมักกินมะทุเรียนเถอะได้ บางร้านผ้าไว้ก็มีพอ มีทุเรียนแล้วก็มะอินทผลัม ผลไม้หลากหลายเบิดประเทศไทยนี่เอามากองไว้ เพราะว่าตลาดนี้ใหญ่มากนะคะ ที่พาไปเบิ่งมื้อนี้เป็นแค่เศษเสี้ยวส่วนหนึ่งเท่านั้น คำม่วนก็เคยมาขายสมัยตะเก้าพู้น สมัยตะเก้า เก้าปีที่แล้ว แดดร้อนนะคะ สู้ไม่ไหว เฮามีมีไอเดียที่จะเอาของเหลือมาลงคือคนซื้อนะคะ นี่ร้านที่มาขายก็ส่วนมากจะเป็นผลไม้นะคะ แล้วก็อาหารทะเล ฝั่งลาวจะมีมีทะเลนะคะ
ตอนเย็นเราจะกินอะไร
เพิ่นนิยมกินอาหารทะเลนะคะ นี่ยามย่างก็ได้มนต์ ให้สังเกตเบิ่งว่าตอนนี้แดดยังร้อนอยู่นะคะ คนก็ยังหลายส่ำนี้ ป๊าด สะออนเด้เนาะ เศรษฐกิจฝั่งลาวตอนนี้
ป้าซื้อนี่
อาจจะมีเงินเฟ้อนะคะ ฝั่งไทยก็เฟ้อ ฝั่งลาวก็เฟ้อ แต่ฝั่งลาวเฟ้อกว่า
สิบบาท
เพิ่นบอกว่า พี่น้องฝั่งลาวเพิ่นบอกว่า
เอาอันเดียว
ฝั่งลาวเวลาเอาเงินมาแลกฝั่งไทยจะลุบ ลุบก็คือแต่เก่าได้หลาย ตอนนี้ได้น้อย เวลาเรามาขายก็ลุบว่าซั้น
อันนี้ไม้แขวนนะคะ มีไม้แขวนด้วยอ่ะ
มีซุแนวซุอย่างอีหลี มีฮอดไม้แขวนเสื้อ
อ่ะ อันนี้มาทางลัดแล้ว
อันมันไกลเถอะได้ไกลฮอดพู
ลูกพามาทางลัดแล้วเราจะไปทางไหนได้
้น แต่ว่าขี้คร้านพาไปมันไกลโพด
เราเน้นของกินค่ะตลาดอยู่นู่น
หลายมีทุกอย่างนะคะ
เลยไปนู่
เพื่อจะมาลอง
นไกล เดินไม่ไหวนะคะ
ย่างสำรวจเบิ่งก็มาเด้อค่ะ ผู้อยู่ทางไกลมาเที่ยวก็
ไปไหนอะ
เจอคนสวยพอดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เจอคนสวย มาขายของค่ะ นี่ก็ย่างไปเรื่อยๆ โอ้ย แนวกินก็หลายคัก หลายว่า ปกติแล้วเพิ่นสิมีเฮือลัดเดะเลย ห้ามลัดจากฝั่งนั้นมาฝั่งนี้ ถนนมันจะต้องย่างยาวเลย โอ้ย เราย่างไม่ไหวดอกมันไกล
เดินหอบแล้วนะคะแดดก็ส่อง
เราจะเป็นลมก่อน ย่างไปก็เป็นวินพอดีล่ะค่ะ แต่ให้รู้ไว้ว่าทุกอย่างที่เป็นสินค้าตลาดนัดน่ะมีมาร่วมเดียวอยู่นี่เบิด ทุกอย่างที่เป็นสินค้าตลาดนัด
ขอโทษค่ะ
หลายนะคะ มีฮอดขอทาน นี่ค่ะ ร้านฟิล์มกระจกก็ใหญ่อลังการ ข้อยละมิเคยติดจักเทื่อฟิล์มกระจกอะ เสียดายเงิน ปล่อยให้มันหลายไปเลยนะคะ เบิ่งแหน่เครื่องของเพิ่นน่ะหลายส่ำใด คนน่ะหลายกว่า คนแน่นเลยค่ะ เบิ่งแหน่ข้อยย่างมิได้แล้วข้อยไทโอนน่ะ คนลาวอ้วนเพิ่นว่าตุ้ยตุ้ย อันนี้นะ เกิบแตะนะเบิ่งแหน่อลังการบ่ ปู๊น เต็มอยู่มีทุกรุ่นนะคะ เกิบแตะ แต่ก่อนหลายกว่านี้ ช่วงก่อนโควิดจะตลาดจะใหญ่กว่านี้อีกนะคะ ตอนนี้ก็ยังถือว่าใหญ่อยู่ เพราะว่ากลับมาดีคือเก่าแล้ว เสื้อผ้าก็นี่ วัยรุ่นก็จะชอบเด้อแบบนี้ ฝั่งพู้นเพิ่นก็เฮามาซื้อ มะแตงโมก็มีเด้อค่ะ มีซุแนวอีหลีจ้า โอ้ย ข้อยก็พาเจ้าเลาะจนวินแล้วล่ะค่ะ นี่ย่างมิได้แล้ว เริ่มย่างยากแล้ว เริ่มทำการถ่ายทำลำบากแล้วนะคะ อันนี้ก็คือแก้วมังกรโลละซาวบาท ถูกกะด้อกะเดี้ย
ตู้เย็น
อีกเจ้าหนึ่งทางหน้าก็มี เห็นแวบแวบ
ไม่รู้หมดแล้ว
อีกเจ้าหนึ่งทางหน้าโลละสิบห้าบาท โอ้ย นี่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  ข้อยแพนกล้องไปไม่ได้เลยคนหลาย อันนี้เป็นพวกมะเขือเทศ ปลาลำไยโลละสามสิบห้า ถูกหลายพี่น้องเอ้ย หน่วยบักใหญ่ นี่ แก้วมังกรมาอีกแล้ว ยามมันเนาะ ยามนี้มาแก้วมังกรหลาย เจ้านี้มีโลละสิบห้า โลละซาว โอ้ย ถ่ายทำไม่ได้แล้ว เริ่ม เริ่มยะแล้ว
ชาเขียว
อ่ะ อ่ะ ตรงนี้ลงจักหน่อยเพราะว่าแดดส่อง
มีชาเขียวไหมคะ
อ่ะ ซื้อชาเขียวไปฝากคนท้องก่อน คนท้องฝากซื้อมีแม่นว่าซื้อไปฝาก อ้าว ขอซื้อชาเขียวกันเด้อค่ะพี่น้องค่ะ จอดก่อน จอดก่อน โอ้
ลำไย
มีได้ ชาเขียวมีมี อ้าว ย่างต่อไปก่อนซั้น ย่างไปหาเบิ่งชาเขียวกันเด้อพี่น้อง อินทผลัมจะมาหลายกะด้อกะเดี้ยแท้ ข้อยซื้อโลละสองร้อยมาแสดงว่าอยู่สวนนั้นขายแพงบ่ฮึมันหยังนี่ เบิ่งร้านข้าวปุ้น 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 เบิ่งแหน่พี่น้อง คนกินเต็มอยู่ เป็นตาปวดแท้ นี่ ร้านหมึกย่างเด้อพี่น้องฝั่งพู้นเพิ่นมักหมึกย่าง พี่น้องฝั่งพู้นเพิ่นมักอาหารทะเล ปลาทูหนูมื้อนี้ก็ขายดีแท้ได้
เดินไปไม่ได้นะคะคนเยอะมาก
เดินไปไม่ได้นะคะ คนเยอะมาก
เริ่มแล้ว เริ่มถ่ายยากแล้ว ก็ยังถือว่า ยังมีค่ำกะด้อ คันค่ำกว่านี้แฮ่งย่างมิได้เลยนะคะ เพราะว่าอากาศมันยังร้อนอยู่นะคะ ตอนนี้มาก็ประมาณห้าโมงแลงนะคะ ตลาดนี้จะเปิดฮอดประมาณสองทุ่ม ทุ่มหนึ่งก็เริ่ม เริ่มเงียบไปเรื่อยๆ แล้วก็สองทุ่ม แต่ตอนนี้นะ มันนานค่ำนะคะ แล้วแต่สถานการณ์นะคะ เบิ่งแหน่ค่ะ
แล้วเดินเข้ามาทำไม
นี่ เดินไม่ได้เลย มีเงาะด้วยนะคะ ย่างยากล่ะค่ะ เอาเราก็พยายามถ่ายไปให้พี่น้องเบิ่งนะคะ ปลาทูนี่สุดยอดของความขายดีเลยเด้อ ฝั่งพู้นเพิ่นมาเหมาเอาไปว่าซั้น เหมาคักเหมาแหน่แท้ใด นี่ หอยนางรม ไข่ก็ได้ขาย ส่วนมากจะเป็นไข่กับฝั่งนี้ล่ะ ฝั่งพู้นเพิ่นก็ซื้อไปถือไปยะเนาะมันละแตะ นี่ ขนมก็มี ลูกชิ้น ลูกชิ้น ลูกแซวก็มีครบสูตรนะคะ อันนี้มีร้านเค้ก โอ้ย เป็นตาแซ่บขนาด ข้อยก็กินมิได้ อันนี้มี อ่า พิซซ่า พิซซ่าโฮมเมดว่าซั้น เพิ่นยังมีแล้วค่ะ มื้อหน้าจั่งมากิน มื้อนี้ขอตัวไปก่อน ตอนนี้เราก็กำลังละกลับแล้วนะคะ เพราะว่าร้อนหลาย แต่แต่ว่ารถไฟก็กำลังมานะคะ พอดีมาชมบรรยากาศรถไฟพอดีนะคะ เพราะว่าเรามาเที่ยวตลาดรถไฟก็ได้เจอรถไฟนะคะ ไปมิได้มีแผงกั้นค่ะ อ้าว มื้อนี้ก็ขอลาไปก่อนด้วยรถไฟนะคะ พี่น้องคะ สวัสดีค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์แหน่เด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ